คุณทำอะไร คุณทำอะไรเมื่อกี้ ไม่นะ จุ๊กจุ๊ ภูมิสเกล อ้าวกลายเป็นคนเข้ามาดูเต็มเลยครับผม
กดไลค์เอากดไลค์
ดูครับเพื่อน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 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเอกโตะ
กดไลค์ สวัสดี
ลองพูดตามสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ท่านสมาชิก
ถ้าจะมาเด็ก
ชมรมคนชอบ
ชมรมคนชอบเต่างอย
เต่าเงย เต่าเงยเอ้าเต่าเงยเต่าเงยเต่าเงยอายไปดีซื่อ
เต่างอย เต่างอย เต่างอย
อะไรครับเนี่ย เล่นเกมไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยแล้วก็มาโดนเด็กๆแฮกช่องนะฮะ
อย่าไปกวนเขาเถอะเขาเล่นเกมกันอยู่
แต่ เธอซื้อแม่ เดี๋ยว หยุดก่อนหยุดก่อนเอานี่ก่อน เอาเพลงดิเอาเพลงดิ
เฮ้ยไอ้ตูน
เคยไปค่ายลูกเสือป่ะเขาให้ร้องเพลงอะไรรอบกองไฟอ่ะยังไม่เคย
ลูกเสือเขาไปจับมือขวายืนซ้ายมาจับมือกันมัน
เออ
ยืนขวา
เออ
มือขวา
ไอเชี่ยกูเครียด กูเครียดสวัสดีคนดูทั้งสี่คนด้วยครับวันนี้มาอยู่กับเด็กๆนะครับที่หนองคายนะสวัสดีครับใครก็มาฝากอะไรด้วยครับผมครับมาเล่นเกนชินกันต่อดีกว่าเอ้า
อย่าไม่ต้องเล่นเกม
ดูเกมผมสมาชิกหมดสติทั้งหมดแล้ว
เย้
เย่ทำไมวะสมาชิกตายหมดแล้ว
สาธุ เย้
ไปครับเพื่อนๆเต้นเต้นต่อเร็ว
เกนั่นแหละ คนนั่นแหละ
เต้นต่อ ให้เต้นไม่ได้ให้ร้องมาเล่น Roblox แทนได้ไหม
ฮะ
Roblox สนุกเลยใช่ป่ะ
ใช่
Free Fire อ่ะ Free Fire ถูกป่ะ
ไม่เกมขยะ
เกมขยะ
เกมขยะยิงแล้วตายก็กลายเป็นเศษขยะข้างๆ ไอ้บ้า Roblox นะอันดับหนึ่งเทพมาก Roblox อะ
Roblox อันดับหนึ่งเลยใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วผู้หญิงเป็นไงชอบเกมอะไรที่สุด
ไม่ Among Us
Among Us
เออใช่ผู้ชาย Roblox
Roblox คนที่สาม Free Fire เหรอ Free Fire ก็โอ้โหตอนนี้มี Among Us นะครับ
Roblox
Roblox แล้วก็มี Free Fire นะครับโอ้โหเรามาถึงจุดนี้แล้วครับผม
ชอบเกมอะไรครับ ผมนี่เหลือเสียง
โอเคครับ3เกมนั้นครับคุณชอบเกมอะไรที่สุดครับ
เซนเปิด <laughs> กี้เซนเปิดช้างน้อยให้ดู
อะไรใครเปิดช้างน้อย
เซน
ไหน
ข้างหลังนะเมื่อกี้
ทำไมต้องเปิดช้างน้อยให้ดูครับเพื่อนๆเปิดทำไม
อีกนิดเดียวก็จะเห็นพุ่งออกมาเลย
พุ่งออกมาเลยเหรอเคยกินช้างน้อยด้วย
ซ่อปิดหน่อยนิดนึงก็ได้ไหม
นี่ไงเซ็นเซอร์หัวเนี่ย นี่เซ็นเซอร์หัว ไหนอะเซ็นเซอร์ดิเปิดเลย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 หนึ่งสองสามเปิด พอ สวัสดีครับ
อา
สมาชิก
ชมรมคนชอบช้างน้อย
ชมรมคนชอบช้างน้อย
วันระเบิดยอดจ้า ไม่ถอดกางเกงเลย
ห้ามตัวเองไอเอาต่อจะยังไงใจมันไม่เป็น อ่ะเต้นเต้นแล้ว เอเลทุกครั้ง ตอนนี้โอ้ยมาโดนมาโชว์อะไรตอนนี้ Holy shit Holy shit มาดิ คุณทำอะไร คุณทำอะไรเมื่อกี้ ไม่นะ
นายลองเอาอีกดิ
no no ไลฟ์บินแน่ดูในนี้ดูในนี้พี่พบเต้นเลยมาจุฬาไกลถึงข้าตัดชีวิตเต้นเลยเพื่อนวันตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์ว้าวมีคนมาส่งดาวครับผม ว้าวของครับ เต้นให้เลย ไปครับโยโย่ ไปมีคนส่งดาว มาเร็วมาเต้นมาเร็วเต้นเร็วเต้นเร็ว เต้นเร็ว เอาเต้นเต้นเร็วเต้นเร็ว เอา one two three ไปสุดดอกโยโย่ เอา3 2 1 smoke weed every day เต้นมัวเลยเต้นมัว โอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย โคตรวุ่นวาย
เป็นเพื่อนทันจิโร่เหรอ
โอ้ smoke smoke เร็ว โยโย่
ที่ทันกี้คิดในใจอยู่ว่าคนกำลัง
เย่เย่เย่
บ้าน
ปล่อย
ฮักกี้กำลัง
ปล่อยพอ ปล่อยพอออกจากที่นี่เถอะ
คิดกำลัง
เหนื่อยชิบหายเอาไปพบมาจุฬา ถึงค่ะตาชีวีอย่าโชว์ช้างน้อย
อยากกินหัวละจี
ไปครับผมเต้นเร็วมีพบมาจุฬา เต้นเร็วเต้นเร็วชีวี
จัง
ทำดีให้ไปสวรรค์ทำชั่วต้องวงนั่นไงนะ เอาโลกโลกกัน เต้าหิวกระทะทองแดงเฮ้ยอย่าทำไรผมอย่าทำไรผมไลฟ์ผมพัง โอ้ไม่อ่ะเต้นต่อจะยึงไงคนมาทำอะไรเยอะแยะวะ หัวใจฉันแก่เลย อะไร อะไร อะไรครับเนี่ยโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้มาจุฬา ไอ้ดึงอ๋อเดี๋ยว อะไรครับเนี่ย ตาดันดีให้ไป อ่ะโอ้ โอ้ยลิงกูเจอลิง
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
3 นิ้ว 3นิ้วบ๊ายบาย3นิ้วครับบ๊ายบายบ๊ายบาย3นิ้ว บ๊ายบาย3นิ้ว
ก็นอน เรียกเราของมวลชน ที่บนจี บ๊ายบาย
ใครสอนครับเนี่ย